ทอยทอยถามทนายเจมส์แผลที่พิมพ์ถูกแทงมี 20 แผลเลยเหรอ ล่าสุดทนายเจมส์ได้เผยความคืบหน้า คดีนักแสดงหนุ่มทอยทอยธนภัทรแทงแฟนสาวพิมพ์ชัสรันเสียชีวิตบอกทอยทอยถามแผลที่ถูกแทงมี 20 แผลเลยเหรอ ตอนนี้รอชันสูตรและยื่นประกันตัวใหม่ โดยหลังจากทนายเจมส์นิติธรแก้วโต ในฐานะที่ปรึกษาบริษัทของนางสาวอมรวรรณหรือเอมมี่แม็กซิมผู้จัดการส่วนตัวของทอยทอยได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งประกันตัวทอยทอยนั้นล่าสุด 9 สิงหาคม 2564 ทนายเจมส์เปิดเผยกับนายเอนเตอร์เทนระบุว่าขณะนี้ตนยังเป็นเพียงที่ปรึกษาในคดีเท่านั้นเพราะทอยทอยยังไม่ได้แต่งตั้งให้ใครเป็นทนายดูแลคดีแต่ถ้าทนายเจมส์เข้ามาดูแลคดีจะต้องว่าความโดยยึดหลักฐานตามความเป็นจริงคือทำผิดต้องรับผิดแต่การรับผิดต้องรับเท่าที่ตนเองกระทำเท่านั้นตอนนี้กำลังรอผลทางด้านนิติวิทยาศาสตร์อยู่เพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการค้นหาสาเหตุของการเสียชีวิตว่าเกิดจากอะไรกันแน่ซึ่งคาดว่าทางตำรวจจะได้รับผลชันสูตรภายในวันศุกร์นี้ 13 สิงหาคมและถ้าผลการชันสูตรออกมาทางทนายเจมส์ก็จะนำมาเป็นหลักฐานประกอบการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวทอยทอยที่ศาลชั้นต้นใหม่อีกครั้งสำหรับวงเงินในการประกันตัวในครั้งนี้อยู่ที่ 400,000 บาทและถ้ามีการเจรจาขอใส่กำไล EM ติดตามตัวก็สามารถลดหลักทรัพย์ลงมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลในส่วนของทอยทอยพูดกับทนายเจมส์หลายครั้งว่าแผลที่ผู้เสียชีวิตถูกแทงมีถึง 20 แผลเลยเหรอแต่ในส่วนบาดแผลที่ทอยทอยได้รับจากเหตุการณ์ดังกล่าวคือมีแผลที่แขนซ้ายและเอ็นข้อมือขวาอักเสบน่าจะเกิดจากการยื้อแย่งมีดซึ่งขณะนี้ทอยทอยอยู่ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางเพื่อทำการกักตัวหาโควิด -19 ครบกำหนดกักตัวก็จะถูกส่งไปที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีต่อไป